ยายจ๋า
อีหยังอีก
ดวงแก้วก็อยากมีผู้บ่าว
คืบาทนี่
คือพี่ดวงใจ
เออ
เมื่อนี้วันวาเลนไทน์แล้วแหม่
วันว่าเลยถ้าจะมีผู้บ่าวจังไหนเดี๋ยวนี้
ก็อยากมีเนาะ
บ้าบาทอีหลา
ที่ผู้บ่าวมันเป็นตัวจังไหนลูก
บ้านเลยท้ายคือหยังบัดนี้
สิมามีผู้บ่าวจังไดตัวท่อเขียดนี่ลูกแล้วเบิ่งเนี่ย
โอ้ยไม่ใหญ่โตท่อสั่งไม่ใหญ่ยังมีได้
เออ
ผัวกะเท่าเท่า
โอ้ย
ฉีดโบท็อกซ์จนหน้าสิยิ้มบ่ได้แล้ว
เขา เท่ากระเซ็นจังไหนแต่ถ้าพี่น้องนั่งทั้งหน้าเวทีเพิ่นกะเท่าคือกันตัวเพิ่นยังบ่ทิมมันดิ
ตอนนี้นะลานนะกำลังมักไออันหนึงจะย่าย
มาไผล่ะล่ะอยู่อำเภอพ้นนี่บ่ลูก
ถ้าเฮียนนั่นแหละจ้า
โอ้ยไผนอกบ้านนี่สิดวงดี
มักไผนอกบาดนี่เนาะ
ผู้ใดล่ะลูก
ไอ้เสือขาวๆนี่แม่จ้า
อ่อนซ่อนเนาะมักไอ้ดน
ตายแล้วอีเกี่ยวตกหุ้ยหนูตกสากอีนั่งตกตำหำพะไยตัวข่อยตกใจ
ยังอีกแล้วแม่ป้า
เป็นเด็กเป็นเล็กมาออกมาจังซี่ได้จังได อีหลาเป็นเด็กหน่อยขี่ไข่ประท่านเดลอนจะได้ลูก
หล่อนก็ไม่ป่าอีก
แม่ป้าบ่ได้อาบน้ำซื่อๆมื้อนี้บ่ได้เป็นอืดลืดและที่สำคัญอีหลาท่านได้เป็นสาวเต็มโตขึ้นแม่ป้าเด้
แม่ป่าบ่ได้เป็นสาวด้วยล่ะ
เป็นหยังสั่น
เท่า
โอ้ยมันเถียงมักเบาได้เดียวนี่
แต่นายแท้ ไอ้สุดขาวเนี่ยแม่ป้าสิบอกเด้อห้ามอีหลาไปของแวะไปยุ่งเกี่ยวเป็นเด็ดขาดเพราะว่าไอ้สุดขาวผู้หน้าทางดังคมปากจิ้มลิ้มเป็นตะจูบเนี่ยเพิ่นเป็นผัวแม่ป้า มุนแม่ป้าได้เสียกันเสียเสียหาเจ้าเหรออีหลาจะไปมากได้จังได
เท่านี้ สิมาได้เสียกันจังไดเดี๋ยวเนี่ยฮะ
ใหญ่อ่านกินเขาจะซื้อดอกใหญ่มากเขา
โอ้ยเถ่าไปไปไปขายหน้าทั้ง
ไปลูก
น้อยทั้งไงเอาโลด
พอจำน้องเมจำเนียนเอ้ยจังได้จังไดเฮาก็สิได้เป็นดองกันอยู่แล้วคอยว่ามื้อนี้แรงนี่กินข้าวแรงแล้วจังเมื่อนอกคอยสิต้มไก่
บ่ยากบ่ยากทุกข่อยน่ะพักกันกินข้าวมาแล้วไปเถอะไป
อีลายุเขา
โอ้ยหลานหมู่เจ้าหิวเขา
แล้วกินอยู่เฮือนหลายๆมันคือบ่กิน
เฮ้ยมันก็จะมาอยากเข้าเฮียนเพิ่น
เอาจังสิไปจัดการขาไก่จักหาโตต้มซัวจำนงกินไม่จำเนียนกินปะ หาโต
มารุ่นหอบมาหลายๆก็นี่เด้อหลานนั่นเด้อ
มาแล้ววาเลนไทน์
สิพาเจ้า แม่นเท้าเมือง บรอสาม สวัสดีครับพ่อกำนันแม่กำนัน
สวัสดี
คุยกันอย่างอยู่เนาะผมมาขัดจังหวะคุยกับลูกไส้บ่เนาะ
พอจำนงเอ้ยบ่ได้ขัดจังหวะจักหน่อยดอกแต่ว่าสิถามมือนี้มาหยังตะเศร้าแท้เนาะ
แม่นอยู่ดอกเท่าเบ้าเรื่องขัดจังหวะเนี่ยมันบ่ขัดจังหวะดอก แต่ว่าอยากถามออกจากจิตจากใจเนี่ย พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานมาเบิดบ้านเบิดเพื่อนป่านนี้อย่ามามาถามยืมเงินอีกเด้อเนี่ย
ข้างพ่อแน่พ่อเด้อบ่ได้มายืมเงินเด้อเดี๋ยวนี้มื้อนี้ตั้งใจสิมาใส่หนี้พ่อกำนันซะเด้
ฮะ
ตั้งใจเอาเงินห้าแสนที่ลูกสาวผมผัดนัดไปมาใส่หนี้พ่อกำนันแม่กำนันเขา เอาเงินไปใส่หนี้เพิ่น
เฮาดวงดีแต่เศร้ามื้อนี้
ขออนุญาตถามจากก้นบึ้งส่วนลึกๆของหัวใจเนี่ยต่อค่ะพ่อกำนันแม่กำนันค่ะ
ถามมาเบิง
เห็นไทยเฮียนตะข่อยมานี่บ่คิดว่าตะข่อยสิมาธุระปะปังอย่างอื่นเลยตีคิดแต่ว่าตะข่อยสิมายืมกันบ่เจ้านั่นตรี
โพดเหลือ
บ่ให้คืดจังได้
เออ
มาย่ำใดก็มายืมแต่เงินของเก่านั่นบ่ใส่จักเถื่อมันก็ย่านนั่นตี้
บินนี่
วางไหนไฟกี่
เฝ้าเอาเงิน
อีปอบมึงเอ้ย หัวหาแมงกี่
เฝ้าเอาเงินหาโคนหาแสนได้กระเป๋าน้ำเธอน่ะไปใส่นี่
เออฉันจะไปเดี๋ยวนี้
เร็วๆหน่อยสิ
เฮ้ยเนาะเอานี่
เฝ้าไปจะว่ามั่วเถียงกันอยู่นี้
เอามานี่
แม่มึงตี
เอาเท่านี้ นับเบิง
เท่าครบพอดี คนละแสนหาคนหาแสนพอดีเท่า
พอจำน้องแม่จำเนียนเอ้ย ลูกเจ้าน่ะไปเหตุงานอีหยังคือจังในเงินมาใส่หนี้ใส่สินแท้ล่ะ
ลูกสาวก็ลูกเขยข่อยไปเฮ็ดงานร้านอาหารตัวแม่กับนั่น
เหตุงานร้านอาหาร
จ้า
ปาดเหตุงานร้านอาหารอีหยังมาได้หลายแท้
ว้าย
คือสิได้ดีคักเนาะ
แม่กับ แม่กำนันค่ะอีฉันขอโทษค่ะ <laughs> ฝากกำนันคือกันเด้อ
ไม่หยังละบาดนี้
ขออนุญาตบาดคำต่อขันอีฉันเบาอย่างสู้ฟังจะบาอีฉันนี่มาคุยไงใส่หน้าใส่ตาเถอะเด้อค่ะ
เอาเว้ามาเบิง
เดี๋ยวนี้ดิจำนงกับจำเนียนเนี่ยเขาบ่ได้ไปลงจำนำคือทำไมตะกี้ล่ะดิ
โอ้ตี
ว้ายส่งลูกชายลูกสาวลูกเขยเพจงานร้านอาหารน้ำเจสาเจจงอ่างภาษาร้านอาหารซื้อๆจะได้เงินดีเถอะแม่ไปตกผงเงินใหญ่ส่งเงินไม่พอกับแม่นี่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเป็นแสนแสนพุ่นนะค่ะ
ว้ายจะไปคุยใส่เพิ่นเพิ่นเป็นเศรษฐี
แม่กำนัน
เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะ
ตั้งแต่ติบที่ซื้อนี่ขึ้นละสี่ห้าหมื่นบ่เอาก็ได้พะนะ
ปืดโท
เดี๋ยวนี้ตัวข่อยละรวยขึ้นรวยขึ้นพุ่นน่ะไปกินข้าวเส้นทันขอนแก่นพุ่นน่ะแต่ละมือในบ้านทอ
ว้าย
บ่แม่นยี่ดอกเดี๋ยวเบิ่งส่ง
จะไปคุยใส่เพิ่น
อืมแต่ผัดรวยมาในเห็นอีหยังกับว่าน่าเกลียดเด้ค่ะแม่นข่อยจะซื้อเจ้าสองคนผัวกับเมียไปขาเทียมเล่นๆเดี๋ยวนี้กับว่าน่าเกลียด
โอ้ย มาบอกคักแต่นี่เอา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 
โอ้ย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 
เออ
โอ้ยเฮียนเพิ่นเฮียนเพิ่น
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮียนเพิ่น
อีน้อยๆหลานหมู่เจ้ามา
ว่ามามาลูก
โอ้ย
เก่งแท้น่ะ
ดวงแก้ว
มันคือเก่งแท้
เอาจังไหนมามึนแท้บัดนี้
ต้องหามันไปมันละหลุด
หลานข่อยเก่งบักครับ
โอ้ยอย่าสะซ่าหลานข่อยเด้อข่อยเอาเงินมาใส่หนี้เจ้าเรียบร้อยข่อยก็สิฟ้าวขึ้นเมื่อบ้าน ลูกหลานข่อยจักมาแลน้ำก้นข่อยมาหยังอีหนึ่งเจะมันขายหน้าขายตาพูนะ
มาหนีล่ะ
คือจังสี่ดอกจะสะเฝ้าสะฟังคักหลายเหตุก็ถามจะคว่ำสะกอนแน่ หลานสาวเจ้าคนใดล่ะซื้อไว้อีนางดวงใจน่ะนะ
มาถามหาอีดวงใจเฮ็ดหยังนี่เด็อีนางดวงใจ
ถามหา สวัสดีจ้า
อีนางดวงแก้ว
หวัดดีจ้าลูกหลา
เออลูก คมสันกับงามตาอันนี้อีนางดวงเดือไทยลูกอีนางแหวว
อันนี้ดวงไฟอันนี้ดวงอีเกิ้งค่ะ
บ่ได้ถาม
โอ้ยไม่ป่า
ปาด
สลอแม่มึงอยากกระดอกกระเดียแท้
สมพ่อเพิ่นรักมีหลานสาวผู้งามคือจังสี่ดอกลูกไส้คอยน่ะมันมักหลานสาวเจ้าจังว่ามันไปลักจีบกันตะปางใดกันยังว่า
เฮ้ยรัก
มักผู้ใด
มักจังใด
มักอีนางดวงใจนั่นละ
หลานก็บ่ทันใหญ่
โอ้ยว่าไงกะไร
เออ แม่นอยู่
ใหญ่เลย
ผู้ใดก่อมัก
นี่นี่นี่ลูกไส้คอยโซ่โตลูกหละ
นี่ รอบ่จ้าแม่ใหญ่
รอๆนี่
หุ่นไม่หยังควักไม่ใหญ่หยัง
เอ้าถามว่าเขารอบ่เนาะ
รออยู่ดอกแต่ว่าย่านขี่ทีคือพอมึงไม่ล่ะ
ว้าย
อ่า
สิบอกให้เด้อ คนใดบ่ขี้ถี่เนี่ยมันบ่ร่ำบ่รวย
แม่นอยู่ดอกครับแม่
แล้วก็บ่มีเงินให้หมู่เจ้ายืมดอกสิบอกให้
เออก็ว่าอยู่ดอกสมพ่อละเนาะตอนข่อยเป็นหนี้จังแม่นเว้าใหญ่เว้าโตบัดยามจังสี่คือเว้าอ่อนเว้าหวานแท้
โอ้ย คันเว้าบ่ดีเพิ่นสิมักโตหรือเนาะ
หลานสาวข่อยมันมักผู้บ่าวบ่ทันได้เป็นดอก
มักบ่าวบ่ทันเป็น
เนาะอีหล่า
มาก
มึงนี่ก็ได้เนาะ
Happy วันวาเลนไทน์นะคะเตง
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตากูเนี่ยมึงวาเลนไทน์นะเต็งอยู่นี่เฮ้ยกูมาสูในร้านแท้มึงใหญ่กูหูนะว่ามึงกับเขาเป็นนัดกันอยู่แก่นั่นนัดกันอยู่แก่นี่กูเอามึงคักๆพอ
ถือค้อนแต่แท้พ่อกับแม่แห่งบ่อยู่
ยายจ๋า
หยัง
ยายบ่หูซะแล้ว
นี่
เวลาเอื่อยดวงใจ สิไปหาไอ้พุ่มย่ำใดก็เอาอีหล่าไปนำสู่มือได้จ้ะยาย
ไปดูมันน่ะนะ
แม่น
ตายแล้วปะ
ใครอยู่มันเอาน้องไปนำ
แถมลอยหอมแก้ม
โอ้ย
กันพร้อมได้จ้ะยาย
โอ้ย
หอม
เอาหาว่าไปที่ไปทั่วเลย
ขายหน้าเขาบัน
ขายหมา
ปาดไหมคักๆไหม